โอ้โห ไม่ธรรมดา
อืม
โอ้โห
นี่
ออกมาลองแล้วก็จะไม่ได้มาเลือกด้วยว่าซื้อตรงไหนดีมาปรึกษางั้นปรึกษา
ยังไม่ได้
ขิงว่ะขิงว่ะแน่นอนผมมาวันแรกไอ้ที่หายมึงจะขิงกูไปไหนเนี่ย
จับตะหลิวมาบ่อยแล้วมาจับปืนก็คล่องนะ
อ่าคือจริงๆก็ต้องบอกว่ากระทะเหล็กมันหนักไง
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ
เฮ้ยคุ้นๆนะ
เอ
<laughs> สวัสดีครับกับผมกุ๊กขี้เมาครับผม
อ สวัสดีค่ะ นี่เราสองช่องวันนี้ก็มารวมกันเนาะ
เรียก collab ไหม
ในที่สุด
collab
อืมอืม
เออไม่แต่ว่างงมากคือช่องทำอาหาร มาอยู่ที่สนามนี้ได้ไงฮะ
กับช่องปืนนี่นะ
<laughs> ไม่น่าไม่น่าวนมาเจอกันได้ง่ายๆ
แล้วก็ ค่ะอ่ะเล่าประวัติความเป็นมาของพวกเราก่อนเนาะว่าเออจริงๆแล้วคือเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมปลายเนาะโดยที่
<laughs> อ่าใช่
ใช่
ตากล้องนี่ค่ะคุณปิงนะคะตากล้องของ
ใช่ใช่
Channel Mo นะก็เป็นเพื่อนกับเป้นะคุกคุกขี้เมา
อ่า อ่าคือง่ายๆว่าเรียนมัธยมมาด้วยกันก็สำเร็จเทมามาด้วยกันนะครับ
แล้วผม
แล้วก็
มหาลัยด้วยเนาะ
ก็ ผมก็เรียนมหาลัยกับคุณเป้ด้วย
อ่าอะไรก็คือเป็นเป็นกุ๊กมาด้วยกัน
เรียนกุ๊กมาด้วยกันเลย ที่จริงผมก็เป็นกุ๊กอะถ้าผมเปิดร้านเป้ไม่เกิดหรอก
ใช่ ใช่
เออใช่ถ้าเราถ้าเราเปลี่ยนเป็น
เพราะว่าของมันอร่อยกว่าอะไรเนี่ย <laughs> ต้องใช้วิธีมาบัฟกันเหรอ <laughs> คือผมก็งงมากคือเรียนกุ๊กมาด้วยกันนะอันนี้ก็ไปสายแบบเล่นหุ้นเปิดคลินิกยิงปืนอะไรไม่รู้คือไม่เกี่ยวกับที่เรียนเลยนะครับ
อ่ะ
<laughs> แต่ก็วันนี้วันนี้มาทำอะไรใช่ไหมคนน่าสงสัย
อืม อืม
คือง่ายๆวันนี้ผมมาอยากจะมาซื้อเลือกซื้อปืนสักหนึ่งกระบอกปืนเล็กนะ
คือให้โจทย์มาอืม
แล้วเหมือน อ่าใช่แล้วปิงกับโมเนี่ยเข้าวงการมาก่อนนานเลย
อืม
ก็คือเรียกได้ว่าอยู่ในวงการแล้วเรียกได้ว่าเขาเรียกว่านะเป็นแบบเป็นไอดอลเป็นในวงการไปซะแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยมาขอมาลองแล้วก็จะไม่ได้มาเลือกด้วยว่าซื้อตรงไหนดีมาปรึกษางั้นปรึกษานะครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวให้คุณโมแนะนำปืนดีกว่าว่าแต่ละรุ่นใช้แบบไหนอะไรยัง
อ่ะ
อ่ะ
ไง
ก็คือจากที่กุ๊กอะบอกว่าอยากได้ปืนพกใช่ไหมแล้วอ่ะเราก็เลยหามาให้คือปืนพกจริงๆอะอันเนี้ยข้างหน้าหมดเนี้ยมันเป็นขนาดเก้ามมยกเว้นลูกโม่ที่เป็นขนาดจุดสามแปด
อ่ะ อ่า อ่า
ขนาดเก้ามมเนี่ยก็คือเป็นขนาดที่คนนิยมใช้เนาะใช่ไหม
เพราะเพราะว่าอะไร
ใช่ครับ
เออ
เพราะว่ากระสุนเก้ามมเนี่ยมันหาง่ายแล้วก็
หาง่ายอ่า
อานุภาพเพียงพอที่จะป้องกันตัวได้ แล้วก็เอามายิง
อืม
อ๋อ
กีฬาก็ได้
ใช่
อ๋อ
ราคาถูก
ก็คือคนเลยนิยมใช้เรื่องราคาถูกสุดด้วยอืม
เฮ้ย ทำไมช่องดูแบบเป็นแบบมืออาชีพหรอวะ <laughs> ไปดูช่องกูก็คนไร้สาระเลย
โอ้ย มันก็ต้องมีอาชีพสิฟ้า
<laughs> อ่าต่อต่อต่อเอาสาระต่อ
อ่ะ อ่ะแล้วก็มันก็จะมีทั้งหมดเอ่อปืนเนี่ยขนาดแต่ละขนาดเนาะเอาเล็กสุดก่อนเลยเล็กสุดตัวนี้อันนี้เขาจะเรียกเป็นปืน
อ่ะเล็กสุด อันนี้เขาเรียกว่า
micro compact ก็คือ เน้น
micro compact
พกซ่อนอ่ะถ้าเกิดกุ๊กอยากได้แบบพกซ่อนเนี่ยก็แนะนำว่า
พกซ่อน
แบบนี้นะ
อืมแบบเหน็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 บตามพวกสายลับอย่างงี้
เออซึ่งตัวนี้ก็เป็น อืมใส่ในกระเป๋ากางเกงก็กลืนไปเลย
ก็กลืนไปเลย
เออเล็กมากนะคะตัวนี้ก็เป็น
อ่า
Sig Sauer พี เก้าสามแปด นะคะแต่ว่าราคาก็เกินงบกุ๊กนิดนึง
อ่าคือต้องบอกก่อนว่างบที่ผมตั้งไว้คือแสนหนึ่ง
อ่ะ ไม่เกินแสนใช่ไหมประมาณแสนหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็จริงๆก็ได้อยู่เนาะอันนี้ก็ประมาณ
ประมาณแสนหนึ่งตัวกระบอกอ่า อันนี้เท่าไหร่
ประมาณแสนต้นแสนนิดๆนะ
แสนต้น
อ่าก็คือบวกลบได้แต่ว่าเท่าที่ผมเท่าที่ผมเมื่อกี้ลองเทสอ่ะไม่
อ่าบวกลบ
อืม
ยังไม่ชอบเท่าไหร่ตัวนี้
อ่ามีการลอง test กันมาก่อนนะเออเพราะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ่าอ่านิดหน่อย ใช่ใช่
อ่ะแล้วถัดมาก็จะเป็นปืนนี่ subcompact นะคะ
เอาปืนอันนี้ปืนคอมแพคครับ
อ่า
เออ ปืนคอมแพคอ่ะ
ขนาดกลาง
คืออันนี้ก็คือขยับขึ้นมาขยับระดับกลาง
ใช่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็คือก๊อกสิบเก้า
อ่า
ซึ่งถ้าปกติในช่องโมมีคนแนะนำว่า เอ้ย มือใหม่เริ่มอะไรดี ก็โมก็จะแนะนำตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่
อืม ตัวนี้ประมาณเจ็ดเจ็ดห้าแปดหมื่นเนาะเออ
ประมาณเจ็ดห้า เจ็ดหมื่นห้าแปดหมื่น
อ๋อตัวนี้ก็คือแบบแอบแอบเข้าเป้านิดนึง
แล้วแต่ร้าน อืม
ใช่ไหมแบบว่าตรงตรงเป้าที่ที่ผมหาอยู่
มันใช้งานง่าย มันเป็น
อ่า
อ่ะ เขาเรียกว่าปืนระบบเข็มพุ่งละกัน มันก็คือใช้งาน
อะไรนะ
ระบบเข็มพุ่ง
คือมันจะไม่มีนกสับ
เข็มพุ่ง
อืมมันจะไม่มีนกข้างหลังอย่างตัว
มันจะไม่มีนก
อ๋อ
อ่า
เมื่อกี้ อันนี้จะมีนกตอง
ไม่มีนะนกไม่มีไม่เห็นเลย
อ่ะ
เนี่ยมันจะมี
เก้าเก้าเก้าไหมเก้าเก้าเก้ามันเป็ดนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่
อย่างนี้ตรงนี้เขาเรียกว่านกสับนะครับ
<laughs> อันนี้นกสับ
เออ
ถ้าอย่างถ้าอย่างก๊อกสิบเก้าที่ให้ดูนะฮะมันจะไม่มีนกอันนี้ก็สอนผู้ชมช่องกุ๊กไปด้วยเลยนะ
อ่าได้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 
อืม
ไม่มีนกก็เป็นปืนที่ใช้งานง่ายระบบไม่ซับซ้อน
อ่าใส่ลูกปุ๊บชักปุ๊บ
อ่าไม่ ใช่แล้วก็ไม่มี
ใส่เลย
ไม่มีอะไรมาให้แบบ
ดูแลรักษาง่ายดีกว่า
เกี่ยวกางเกงเวลาชักออกอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออมันก็เออนี่ก็สะดวกนะ
อืม
ใช่
อันนี้มันจะแบบมีนกมันจะแบบอาจจะเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแบบว่าอ่ะ
อ่าแล้วก็
เออ
ติดขัดได้
เดี๋ยวผมแนะนำตัวต่อไปก็เป็นปืน
อ่ะ
full size
อ่
อืม
อันนี้ก็คือปืนใหญ่หน่อย
า
ไม่เหมาะกับการ เอ่อ พกซ่อน
พกพาไม่ได้
ไม่ไหวหนัก
คือตั้งใจพกอันนี้
คือไม่ไม่มีทางที่แบบเราจะเอาอันนี้ปืนเคลียร์นะครับโทษที
อืม
อ่า
ไม่มีทางที่เราจะเอาปืนเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋ากางเกงได้
อ่าคือเหมือน
หิ้วไปหิ้ว
ใช่ไหม
ว่ามัน
มาแล้วคนไม่เห็นอย่างเงี้ยมันไม่
อ่า
อันนี้เหมือนตั้งใจพกเลยใส่ใส่นี่ให้เห็นโท่งๆเลยว่ากู
ได้
ซึ่งกระบอกเนี่ยก็จะเกินงบกุ๊กไป
พกมา
อืม
เยอะเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณแสนห้า
อืม
อืมแต่ความ
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้า
แต่ความจริงอะที่เมื่อกี้ลอง test test เล็กๆน้อยๆนะ
ชอบตัวนี้
ตัวนี้คือหมายถึงว่ามันมันนุ่มสุดเลยเพราะเป็นเพราะอะไรนะ
ใช่ เพราะปืนมันมีขนาดไซส์
เพราะขนาดใช่ไหม
ปืนมันแพง
ใหญ่ อ่า recoil มันก็ต่ำอ่าที่จริง
อ๋อมันแพง
<laughs> ที่จริงมันก็เป็นด้วยราคาแหล้วปืนมันเป็นปืนระดับแข่งขันนะ
อ๋อ
ไกลก็จะดีน้ำหนักก็จะดีเวลายิงก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มไปหมด
น่ะนี่ไงโดนแล้ว
เออ
อืม
กูว่ากูโดนตกแล้ว
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็จะแบบเนี้ยจริงๆอ่ะที่ที่โมพกอยู่อันเนี้ย ที่โมพกอยู่อันเนี้ยนะคะ ก็เป็นขนาดเดียวกับอันนี้เหมือนกัน
อ่า
แต่ราคาไม่ถึงแสน
อ่า
อันนี้อาจจะอยู่ในงบของอันนี้เป็น
อ่า
ซีแซด
อ่าโอเค
Shadow ทู เอ้ย Shadow วัน อันนี้
อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นลูกโม่
นะคะ อ่ะ ลูกโม่ก็เอามาให้ดูเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวเป็น เอ่อ เป็น Smith and Wesson เอ็ม หกสิบสี่ นะคะ
อื้อหือ
อันนี้ลำกล้องสามนิ้ว
นี่ถ้าเกิดสมมติ
นี่
แบบว่าลูกเพจไม่รู้นี่นี่คือเหมือนมาขายปืนเลยนะครับจริงๆ
เอาก็บอกก่อนนะครับช่องผมไม่ได้ขายปืนนะครับ
ไม่ได้ขายปืนนะคะอืม
อ่าเพราะว่า
ก็คือเป็น
มาแนะนำการ
เป็น
เอา
รีวิวการ
แนะนำ
แค่แนะนำช่องก็จะบินอยู่แล้วครับทุกวันนี้
ใช่
ใช่
อ่าโอเคต่อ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 
อ่ะเดี๋ยวคุณโมถือไมค์นิดนึงครับ
อ่ะ
พูดแล้วก็เศร้านะเรื่องพวกนี้
ก็ ปืนปืนลูกโม่ก็จะใช้งานง่ายใส่ลูกไปปิดโม่ปุ๊บยิงได้เลย
อ่ามันก็
เหนียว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 เลย
ค่อนข้างจะเป็นกลไกที่เป็นแมนนวลพอสมควรใช่ไหมครับ
อ่าใช่กระสุนไม่มีด้าน
อ่า
อืม
ต่อให้ด้านก็ยิงต่อได้วนไปเรื่อยๆ
ไม่มีด้าน อ่าโอเค
อืม
ใช่ก็เหมาะกับการป้องกันตัวที่สุด
อ่ะโอเคใช้ง่ายว่างั้นเถอะ
อันนี้ ใช่ใช่
อืม
แต่ที่ผมเล็งเนี่ยผมดูแล้วไม่ตัวนี้ก็แอบเป็นตัวนี้แล้วแหละ
นี่เดี๋ยวลองอันนี้ด้วย เผื่อจะชอบแล้วราคามันจะได้ลงมานิดนึง
อ่ะโอเคได้
อ่า
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะ
มา
ลองกัน
เราไปลองดีกว่า
มาทดสอบกันนะคะ ทำไมมือสั่นน่ะ
<laughs> ยังไม่หายแห้งเลยครับ
อ่า มาช่วยกัน
โอเคประมาณสามลูกก่อนนะสามลูก
โหลดลูกนะคะ
ได้อย่างละสามก็
ก่อนใช่ไหม
อ่ะ
พอครับยิง
อย่างละสามพอเปลือง
อ๋อสามใช่ไหม คือก่อนที่จะเริ่มถ่ายคลิปนี่เราก็มีการบีบกันเบื้องต้นมาแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะกุ๊กนี่คือก็มือใหม่เนาะ
มือใหม่มือใหม่ครับมือใหม่
เออเพิ่งเพิ่งมาสนามยิงปืนครั้งแรกเนาะอืม
ใช่ใช่ปกติไปก็นู่นแหละลูกทรงลูกเสือสมัยก่อนนู่นเลยครับ
โอ้รอเออ
นานมาก
รอดอก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนรอดอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็
ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ที่พูดกันเมื่อกี้เนี่ยก็สิ่งสำคัญสำหรับมือใหม่เลยก็คือพวกเรื่องอุปกรณ์ป้องกันนะคะ ก็คือหูนะต้องมีนะคะ แล้วก็ตามีแว่นตานี่นะคะ แล้วก็จริงๆ คือถ้ามีหมวกก็ดี เพราะว่าเวลาปลอกกระสุนกระเด็นเนี่ยมันจะกระเด็นเข้ามาเราจะมีหมวกกันไว้ก่อน
อ๋อ
แต่อันนี้คือ อ่ะกุ๊กไม่ได้มีมาก็ไม่เป็นไรจริงๆมันก็แค่ไม่กี่นัดมันก็ได้อยู่แหละเออก็ร้อนๆหน่อย
ไม่ได้มา ก็พอได้ใช่ไหม โอเค
<laughs>
สมมติคนที่ไม่ใส่แว่นตาเหมือนเหมือนผมเนี่ยก็คือต้องเอาแว่นกันกันกันมาเลยใช่ไหมครับเพื่อความปลอดภัย
อืม ใช่ใช่ ใช่เพื่อความปลอดภัยนะคะอ่ะ
กรณีคือมันหมายความว่า บางทียิงไปแล้วปลอกมันจะเด้งมาโดนเหรอ
บางทีสะเก็ด
มันจะมีเด้งแล้วก็บางทีเราไม่ได้ยิงเป้ากระดาษแบบที่เรากำลังจะยิงเราไปยิงแบบเป้าเพจเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
สะเก็ดสะท้อน
อ๋อมันก็
มันก็จะมีเศษเหล็กกระเด็นออกกระเด็นกลับมาเออ
อ๋อโอเคโอเคก็ถือว่าเป็นพื้นฐานความรู้นะ
ใช่มันก็จะแบบเกิดอันตรายอืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้นะเพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน โอเค
ก็อันนี้แนะนำสำหรับคนเริ่มยิงเริ่มมาสนามใหม่ๆเนาะค่ะโอเค
โอเค
ไปพร้อมแล้วไปเลยอ่ะ
ไปเลยเริ่มจากตัวไหนดี
เอาตัวไหนดี เล็กไปใหญ่แล้วกันเนาะ
เก็บก่อน เล็กไปใหญ่เหรออ่ะได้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 
ตัวเล็กสุดแล้วกัน ได้
โอเคครับก็เดี๋ยวให้ให้กุ๊กนะฮะเริ่มจากปืนกระบอกเล็กก่อนปืนพกซ่อน
อ่ะ อ่ะ เขาบอกว่าอันเล็กสุดนี่คือจะดีสุดใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นลองดู
ใช่
ดูกันว่ากุ๊กจะคุมปืนอยู่ไหมนะคะเราเทรนกันมาเบื้องต้นแล้วเนาะ
อ่ะอันนี้พื้นฐานเขาบอกว่าอะไรห้ามห้ามเอานิ้วเข้าไปใน
เข้าโก่งไกก็ความปลอดภัยนะครับห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไก
ไกใช่ไหมครับ อ่า
แล้วก็ปืนห้ามหันออกจากเป้าเลย
อืม เขาเรียกว่าแนวปืนก็
อ่า
แนวปืน
คือต้องชี้ออกไปข้างหน้า
แล้วอยู่ข้างหน้าตลอด โอเคอ่ะ
นะครับ
นะคะอืม
ลองดู นี่ก็ใส่แม็กอ่ะเดี๋ยวผมนิดนึงนะครับผมลืมใส่อันนี้ ปิดหู
อ่าใส่หูหูตาเรียบร้อยอายเอีย
นะครับ โอเค อ่ะลองดู
สำหรับคนก็เหมือนกันนะคะอย่าตัวล้ำแนวปืนนะ
โอเคครับดึงสไลด์ครับ
ดึงนี้
ดึงนะครับแล้วก็ปล่อย
โอเค
โอเคครับ
กุ๊กก็จะยิงเป้าในระยะสี่เมตรถึงไหม
ประมาณสี่เมตร
อ่ะยิงตรงกลางวงกลมนะคะ
โอเค
อุ้ยใช้ได้นะ
นี่ครับเอาออก
อันนี้พอปืนลูกหมดสไลด์มันจะค้าง
อ่า
อันนี้ก็คือโอเค
ปืน
ก็เคลียร์ได้เลย
ปลอดภัย
ปลอดภัยอ่ะ
ปลอดภัยแล้วครับ
เคลียร์วาง
อ่ะเดี๋ยวกุ๊กมาลองปืนที่มัน
เป็นไงครับ
ใหญ่ขึ้น
หน่วยก้านพอได้ไหมครับ
เฮ้ยโอเคนะกุ๊กยิงครั้งแรกแล้วแบบ
หลุดไป
หลุดหลุดออกมาแค่นิดนึง
หลุดไปหนึ่ง โอเคครับ
โอ้ยไม่เนียนแล้วเล็งครั้งที่สอง
นะถือว่า
ครั้งที่สองครั้งที่สองคือมาถึงเนี่ยเขาให้ test หนึ่งที
ก็เดี๋ยวให้กุ๊กลองปืนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อ่ะโอเคครับ
ก็เขาเรียกว่าปืนคอมแพคนะครับ
นี่ก็จะดีดร้อยลงมาหน่อย
อ่าใช่
ใช่
โอเคครับ
อันนี้นิยมกันมากๆเลยนะคะก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะอันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำ
เหมือนเดิมก็คือ
อ่าใส่เข้าไปแล้วดึงสไลด์ได้เลย
โอเคครับเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ดึงสไลด์เลย โอเคเหมือนเดิม
เป้าวงกลมเหมือนเดิมนะ
อันนี้ปล่อย
อ่าปลดแม็กครับ
โอเค
เป็นไงบ้างครับ feeling
คือ
ก็ดีดน้อยลงกว่าเดิม
อืม
จริงๆเลยชัดเจนมาก
คือที่ที่ชม ที่ชมว่ายิงดีอ่ะปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนที่ยิงปืนใหม่ๆอ่ะเออเขาจะมีอาการกลัวปืนนิดนึงเวลายิงอ่ะปืนมันจะหักหัวลงมันจะทำให้หลุดลงมาข้างล่าง
อ่า อ่า
ซึ่งอันเนี้ยคือกุ๊กอ่ะยังอยู่ในแบบวงกลมเดี๋ยวสุดท้ายเราค่อยไปดูเป้ากันว่ากุ๊กยิงเป็นยังไงเออ
จริงๆก็อาจจะเรียกว่าพรสวรรค์นะด้วย
เฮ้ย
<laughs> พูดไปเรื่อยมาวันแรก
จับ จับตะหลิวมาบ่อยแล้วมาจับปืนก็คล่องนะ
อ่าคือจริงๆก็ต้องบอกว่ากระทะเหล็กมันหนักไงหรือเปล่าวะ
อ๋อ
เอ้ยก็อาจจะมีส่วนว่าข้อมันแข็งไง
ไม่เกี่ยวมั้ง อ่าโอเคโอเคอ่ะต่อต่อต่อนะ
อืมมีส่วนมีส่วน
ก็เดี๋ยวมาลองปืนที่ดีที่สุดในวันนี้กัน
อันใหญ่สุดใช่ไหมอ่ะโอเค
ใช่ก็บอกละแสนกลางๆนะครับ
เนี่ยอันนี้คือชอบเลยนะบอกเลยอ่ะขออนุญาต
อืม
ใส่แม็กครับ ดึงสไลด์
โอเค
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 อืมอันเนี้ยหล่อมาก
โอ้โห ไม่ธรรมดา
จริง
โอ้โห
เอ
โอเคครับ
โอเคครับ ปืนเคลียร์ปลดแม็กครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันดีกว่าครับ
มาไปดูเป้ากันครับผม อุ้ย หลุดเป็นหนึ่งเองนะ
หลุดเป็นนัดแรกแรกเลยอะนัดแรกสุดเลยอะ
น่าจะเป็นนัดแรกสุด
ใช่ก็คือเราอาจจะยังไม่ชิน
เอ้ยมาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับ
นี่คือฝีมือกุ๊กขี้เมานะทุกคน
อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยที่หลุดคือปืน
ก็กลางๆอยู่นะ
เก้าสามแปด กระบอกเล็กด้วย
ก็บอกเล็กมันดีดใช่ไหม
ใช่คือผมแจ้งตามตรงนะว่าการยิงปืนครั้งแรกของคนนะถ้าถ้ายิงได้ระยะประมาณเนี้ย สี่ห้า เมตรเป็นการฝึกซ้อมแล้วยิงกลุ่มเกาะได้แบบเนี้ย
อืม ใช่
ถือว่าดีมาก
เฮ้ยอวยวะเนี่ยไม่ใช่เพื่อนพวกกันอวยนะ
เออ ไม่อวยไม่อวย
นี่คือแบบเป็นการการันตีนะคือแบบเวลากุ๊กชวนไปกินเหล้าอะไรเงี้ยก็คือไปด้วยนะอะไรอย่างงี้
ก็เดี๋ยวขอขอส่วนลด ส่วนลดร้านข้าวด้วยนะครับ
เอาส่วนลดได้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 เดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้อเพราะว่าปกติต้องบอกว่าปืนของคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะเก่ามาก
อืม
เราก็ไม่กล้ามาใช้ก็เลยว่าจะซื้อใหม่เลยดีกว่า
อืม
ได้ปรึกษากัน
ก็เดี๋ยว ให้คุณโมลองยิงเปรียบเทียบให้ดู
เราจะมา ขิงไงขิงใช่ไหม
นี่นี่มาดูของจริงมาดูของจริงครับนี่ยิงมาแล้วประมาณร้อยกว่าปีใช่ไหม
ได้ได้ ร้อยกว่าปีใช่โอ้ยชาติที่แล้วใช่ไหม
ไว้ <laughs> อ่าให้โมโชว์มั้งครับ
โอเค อายเอียพร้อมนะคะ คราวนี้เดี๋ยวโมจะยิงนะใช้บูนะโอเคบรรจุไปห้านัดมั้ง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
ยิงไปไหนวะ
headshot นะเข้าหัว
ปืนเคลียร์นะคะ นี่ เดี๋ยวตากล้องบ้างดีกว่าเนาะอันนี้
นี่เอาซะหน่อยเว้ย
ระดับปรมาจารย์นะ
นี่ระดับปรมาจารย์
อุ๊
<laughs>
โอเคตากล้องใช้ Shadow One นะคะอันนี้คือปืนที่แนะนำให้กุ๊กกุ๊กยังไม่ได้ลอง
ขิงว่ะขิงว่ะ <laughs>
ก็เวลากุ๊กยิงอ่ะก็ควรจะยิงให้ได้แบบนี้เนาะ
คือถ้าสมมุติถ้ายิงติดกันนี่มันมันมีความยากง่ายกว่ากว่ายิงทีละนัดไหมอธิบายให้ฟังหน่อย
มันต้องคุมมือให้ได้ใช่
ต้องคุมปืนให้อยู่
หมายถึงว่ายิงติดกันแล้วก็คือมันต้องมือให้นิ่งหน่อย
อ่าใช่ก็เดี๋ยวผมยิงห้านัดรัว
ก็ยังอยู่ในโซนอ่ะ
กลุ่มก็ยังอยู่ เอาว่าเรียกได้ว่ากลุ่มดีกับกุ๊กอีก
อ่ะ
เข้าใจเข้าใจแน่นอนผมมาวันแรกไอ้ชิบหายมึงจะขิงกูไปไหนเนี่ย
ยิงรัว
<laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่หรือหรืออย่างนี้ขอลองได้ไหมแบบรัวๆเนี่ย
<laughs> ขอคลิปนี้อาจจะฮาๆนิดนึงครับใครเครียด อ่าได้อยากโดนนะฮะได้
แต่ว่าใช้ใช้อันที่อันที่ดีดน้อยสุด
อ่ะ
ได้ครับ
อ่ะลองดูอยากอยากลองเฉยๆนี่
เดี๋ยวโหลด
ได้ได้โหลดให้เลยห้านัด
พูดตรงๆเลย อ่ะลองดู คืออยากรู้ว่า มันเป็นยังไงใช่ไหมว่าเอ้ยมาครั้งแรกมันจะทำได้ไหม
feel มันจะเป็นไงอ่า
ยิงเลยไม่ต้องเน้นกลุ่ม
ได้
ก็ยิงรัวดูว่าความดีดเป็นยังไงใช่ไหมเอออยากอยากรู้จริงๆอยากรู้
ปึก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 เลยได้ครับ
อ่ะ
ไหนๆมาแล้วนะ
ใส่หู
โอเคครับมา
อันนี้ห้านัดนะ
ขออนุญาต
อืม
โอ้
ครบยัง
ครบแล้ว
โอเค
ปลด magazine โอเค อย่างนี้ปืนเคลียร์ มันก็โอเคนะคือมันมีร้อยรูด้วยนะน่ะ
อืมใช่ครับ
เออก็แสดงว่าคือกุ๊กมือแข็งพอสมควรเลยนะ
ก็ก็ ก็ทำเข้ากับว่าก็ออกมาข้างนอก
ก็
อ๋อนี่คือเล็งข้างในเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
เดี๋ยวตากล้องแพนแพนไปให้ดูกลุ่มกระสุนนิดนึงครับ
เออเล็งข้างใน
ก็นี่ฮะ
อ้าว อันนี้คือนึกว่าเล็งตัวโอเคเล็งข้างในแหละคือหลุดลงมาข้างล่างหมดเลย
ก็คือเวลายิงรัวเนี่ย
อันหลุดลงมาข้างล่าง
อืม
มือก็จะหลุดลงมาแต่ถามว่าเกาะกลุ่มไหมก็เกาะกลุ่มโอเคอยู่
อ๋อครับก็คือหมายความว่าก็เราก็จริงๆก็
คือบางทีเราแบบนี่ไงเรา
ยากกว่าเดิม
เราแบบมือมันหักลงไงคือยิ่งเรากดเร็วอ่ะมือมันจะ
ใช่
มันก็เลยลงมา
แบบหักหักลง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ก็คือคุมไม่อยู่มันก็เลย
โอเค
กระสุนมันก็เลยย้อยลงมา
โอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวกุ๊กลอง
ก็คืออาจจะต้องใช้การฝึกซ้อม
ลองลูกโม่ดูดีกว่า
อ่ะ
อ่าโอเค
ที่ผ่านมาคือเป็นปืน magazine หมดเลยคราวนี้เป็นลูกโม่บ้าง
อ่าโอเค โอเคลูกโม่นี่ความแตกต่างไงอธิบายให้ ให้เขาฟังไหม
ก็เวลายิงนะครับลูกโม่มันสามารถยิงได้แบบว่า
อืม
double double action ก็ได้ก็คือเหนี่ยวได้เลย เหนี่ยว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 อย่างนี้นะครับ
อ่า
อืม
อ่าหรือว่า
หรือจะง้างนกแล้วก็ยิงเบาๆง่ายๆก็ได้
โอเคโอเคครับ
โอเค
ไปใน
ห้ามเอามือเข้ากลุ่มไกลอันนี้
โอเคครับ
แต่ว่าวิธีการจับลูกโม่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ได้แต่ผมสอนกุ๊กไปละ
อืม
อ๋อ
ซึ่งจำได้ไหม <laughs> น่าจะได้อยู่โอเคใช้นิ้ว
อ่าปัดเข้าไปครับ
ใส่เข้าไปปุ๊บ
โอเคนี่คือครบหกนัดเลยนะทุกคน
อ่ะ ทีนี้วิธีการจับก็คือเขาบอกไม่ให้เอานิ้วไปตรงนี้ใช่ไหมเอาให้มันอยู่ตรงนี้
อืม ใช่
อ่าล็อกกัน
ล็อกกันไว้
ล็อกกันไว้อย่างนี้
โอเค
โอเคครับ คืออันนี้จะแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลั่นไกก่อนใช่ไหม
มันจะแข็งเนี่ยอันนี้เขาเรียกการยิง double มันแข็งมาก
โอเค
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวลองพอก่อนเอานิ้วออกเอานิ้วออกจากกรงไก
โอเค
อ่ะลองใช้ง้างตรงนี้เอานิ้วนิ้วโป้งนี้มาง้างนี้ได้ไหม
โอเค ก็คือเหมือนดึงไกไว้ก่อน
แต่นิ้วอย่าเข้า อ่ะนี่แหละลองดูอีกรอบ
แล้วก็จะยิงง่ายขึ้น
อู้เห็นไหม คือมันจะแบบสั้นแล้วก็แบบเบาขึ้นเลยเพราะ
อืม ก็คือหมายถึงว่าง้างง่ายขึ้น
อ่า
อีกทีหนึ่ง
เพราะตอนแรกคือมือสั่นเลย
มือสั่นนี่ไม่ใช่อะไรนอนน้อย <laughs> โอเคอันนี้ยัง
ขัดน้ำขัดน้ำ
ยังไม่ครบนะ
อีกสองนัด
อีกสองนัดโอเค ขออนุญาตเล็งหัวทีหนึ่ง จะเข้าหรือเปล่า
เรียกได้ว่าเยี่ยมนะยิง double แบบ
โอเคครบ
อันนี้เคลียร์ก็คือเปิดโม่
โอเค
เปิดโม่ออก
ก็
อ่าแล้วก็เท
แล้วก็
เทออก
เทออก
ชี้ปืนขึ้นขึ้นข้างบนเออ
ชี้ปืนขึ้นมา
นี่คือลูกโม่ข้อดีมันก็คือเนี่ยคือปลอกมันก็จะไม่คือมันเก็บปลอกได้
อย่างนี้ โอเคครับ เก็บปอกได้คือเก็บไว้เพื่อ
มันเกี่ยวกับเรื่องแบบเวลาแบบการ อ่ะกล้อง
อ๋อเป็นพวกคดีความเงี้ยเหรอ
อ่าที่จริงปืนลูกโม่เนี่ย
ใช่
<coughs> ก็คนร้ายเขาจะนิยมเอาไปก่อคดีกันเพราะว่ามันไม่ทิ้งหลักฐานก็ไม่รู้ว่ากุ๊กจะเอากุ๊กจะยังไงหรือเปล่า
อืม ไม่ทิ้งปลอกกระสุน กูจะไปปล้นใครหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ไม่ทิ้งปลอกกระสุนอ๋อหมายถึงมันอยู่ข้างใน
อ่าอยู่ข้างใน่
ใช
กูจะปล้นไข่วะ <laughs> ทำงานสุจริตนะครับผม
ฮะ
โอเค
ก็เป็นยังไงบ้างกุ๊ก
ก็
สำหรับวันนี้
รู้สึกว่าโอเคมากหมายถึงว่า
ได้เปิดประสบการณ์ใหม่เปิดแมปใหม่แน่ๆเลย
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าถูกแล้วแหละที่ที่มาปรึกษาเราได้ความรู้เต็มที่เลย
อืม อ่า
แล้วก็แอบตัดสินใจได้แล้วด้วยแหละว่าจะซื้อตัวไหนนะครับผม
อืม
ใช่ก็แบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
เข้าวงการมาก่อนนี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้กะโหลกกะลานะความรู้แน่นมาก ใครมีอะไรก็ปรึกษาได้ที่ channel อะไรนะ
Channel Mo เอ้า
อ่าเผื่ออันนี้ไปลงที่ช่องนะอ่าโอเคแล้ว Channel Mo อ่ะ
ค่ะ
Channel Mo ปรึกษาผมได้ไหม
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะหาสูตรอาหารอะไรอย่างนี้ที่แบบเอออะไรนะ
โคตร คือแม่งไม่ควรมา collab กันจริงอะ <laughs> ตอนฝากช่องยังเขินอะคิดดูดิ
อ่ะต้องพูดใหม่ไหม
เราพูดแบบ
โอเค เอาเอาเล่นใหม่ใช่ไหม
เฮ้ครับนี่คือจริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยนะ คนอาจจะบอกไอ้พวกมึงอะไรนะตลกกันมากใช่ไหมเป็นเพื่อนกันนะไม่ต้องซีเรียส
ขอฝากร้านใหม่ได้ไหม
อ่ะฝากร้านใคร
ร้านกุ๊กกี้เมาเออ
อ๋อร้านกูโอเคได้ได้ได้
อ่ะฝากดีๆนะ
อ่ะฝากดี
ก็ร้านกุ๊กกี้เมานะก็เปิดมานานแล้วนะคะคือเปิดจริงๆเชฟก็เปิดมาหลายร้านเนาะเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดแล้ว
แหมก็บางร้านก็ยังเปิดอยู่
เราก็ เออเราก็ได้ไปทุกร้านเลยเนาะ
อ่าคือก็มีหลายร้าน
แสดงความยินดีคองเกสนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
อืมก็ฝากกุ๊กกี้เมาด้วยนวลจันทร์สามแปด
อ่าอ่าก็มีร้านคุกกี้เมานะครับนนทสามแปดแล้วก็ติดลมหมูทอดปลาร้าอันนี้ก็หลายสาขากดสั่งได้
อ่า อยาก ใครดูแล้วก็หิวหิวก็คือสั่ง Delivery ได้เลยอืม
อ่าสั่งนี้ได้เลยนะไง tie-in ซะด้วย
สุดยอด
โอเคครับ
นี่
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองยิงปืนไม่มีปืนมาก่อนก็มาที่สนามยิงปืนภูมิไพลินได้
อ๋อมีมีให้เช่าเหรอ
ใช่มีมีเช่ามีกระสุนขายมีครูฝึก
อืม
อ๋อไม่จำเป็นต้องซื้อก่อนแล้วค่อย
ดูแลความปลอดภัย
เพียงแค่เราเราแจ้งหน้าหน้าเคาน์เตอร์ว่าเอ้ยเราไม่เคยยิงปืนเรามาครั้งแรกเนี่ยเออก็
มาก็ได้ อืมเขาก็จะไล่กลับไปเลยเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่
ว้าย
อ่าก็
มาตรฐานดีแล้วมีครูฝึกมาช่วยดูแลนะครับ
ก็จะมีครูฝึกมาดูแลความปลอดภัย ก็ผมแนะนำนะครับคือปืนอ่ะเป็นเรื่องที่อันตรายไม่ควรจะแบบไปลองผิดลองถูกเอง
ใช่อืม
ควรจะมีคนรู้มาคอยจับมาอะไรก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่จริงๆนี่เรื่องจริงเลยแต่พื้น
อืม แต่
โอเคครับ
ฐานใช่ไหมก็จะมีคนที่รู้ก่อนบอกผมมาแล้วเมื่อกี้นะครับไม่ใช่ครั้งแรกมายิงอย่างนี้เลยนะ
อืม ก็สำหรับกุ๊กนี่คือเยี่ยมเลยนะคือแบบข้อแข็งแล้วคือยิงแบบเออคือแบบไม่ เยี่ยมอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่นชมเลยเนี่ยเอ้ยอวยกันเอง
อ๋อเอาไง เพื่อนอวยก็ดีครับ <laughs> อ่ะ
อ่ะ
โอเคครับสุดท้ายก็ฝากช่อง Channel Mo ด้วยครับกดไลค์แล้วก็ฝากกุ๊กกี้เมาด้วยนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับผม
เจอกันครับ